ตอนนี้มี 12 มลรัฐเขาจ้างทนายให้ฟ้องเขาว่าจ้างทนายให้ฟ้องคือบางทีเขาก็ให้อัยการที่เป็นตัวแทนของมลรัฐเป็นผู้ดำเนินการ แต่ว่าบางทีถ้าเกิดเป็นกลุ่มธุรกิจอาจจะใช้วิธีการในการจ้างทนายร่วมกัน ไม่ใช่เป็น class action นะ แต่ว่าเป็นรูปแบบ civil litigation ในรูปแบบที่เรียกร้องความเสียหาย แต่การเรียกร้องความเสียหายไปที่ศาลการค้าขายระหว่างประเทศ หรือเขาเรียกว่า Court of International Trade เป็นส่วนหนึ่งของระบบของศาลของรัฐบาลกลางในสหรัฐเนี่ยมันก็เป็นการเรียกร้องให้มีการเยียวยา และมีการจ่ายค่าเสียหาย และมีการยกเลิกนโยบายพร้อมกัน มันขึ้นอยู่กับว่าศาลจะสั่งออกมาอย่างไรในช่วงสุดท้าย แต่ว่า 12 มลรัฐรวมทั้งแคลิฟอร์เนียเนี่ยเขาฟ้องรัฐบาลทรัมป์อยู่ตอนนี้ และที่เขาฟ้องไปเนี่ยเขาถือว่ามันเป็นความผิดของนโยบายของรัฐบาล ที่ไม่ได้ปรึกษาหารือและขอให้มีการผ่านกฎหมายจากสภาคองเกรสก่อน ก่อนที่จะมีการปรับขึ้นภาษีในลักษณะนี้ ด้วยการอ้างสภาวะฉุกเฉิน ซึ่งไม่ได้มีอยู่จริง การขาดดุลการค้าไม่ได้เป็นสภาวะฉุกเฉินทางด้านเศรษฐกิจ และทรัมป์อ้างในสิ่งที่ไม่ได้เป็นสภาวะฉุกเฉินทางด้านเศรษฐกิจ ให้เป็นเปรียบเสมือนสภาวะฉุกเฉิน ในการใช้อำนาจพิเศษโดยที่ไม่ต้องผ่านสภาคองเกรส และเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันเป็นการอ้างสภาวะฉุกเฉินที่ไม่ได้เข้าข่ายว่าเป็นสภาวะฉุกเฉินที่แท้จริง ตามกฎหมาย หรือแม้กระทั่งตามรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้น 12 มลรัฐนี้เขาถือว่าทรัมป์เนี่ยทำผิดที่ไม่ได้ให้ผ่านกฎหมายในสภาคองเกรสก่อน แบบ Smoot-Hawley Tariff ในปี 1930 เนี่ยผ่านเป็นกฎหมายในสภา และเสร็จแล้วถึงเวลาเนี่ยประธานาธิบดีลงนาม แล้วก็มีผลบังคับใช้ มันก็เลยไม่มีใครเถียงไง ทุกคนก็รู้ว่าไม่ work แต่ว่ามันก็เถียงยากเพราะว่าสภาผ่านมา นี่สภาไม่ได้ยับยั้งก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าทรัมป์สั่งเองโดยที่สภาเขาไม่ได้เห็นด้วย เขาแค่ไม่กล้าโหวตสวน เพราะถ้าโหวตสวนมันต้องทั้งสภาล่างและสภาบน ที่สภาบนโหวตสวนกรณีแคนาดามันมีผลแค่สัญลักษณ์เท่านั้น แต่ประเด็นก็คือว่าก็มีการร้องเรียนไปที่ศาล Court of International Trade นะฮะ คราวนี้ Court of International Trade เนี่ยอยู่ในระบบศาลในสหรัฐ เขาก็มีอำนาจในการสั่งให้เยียวยาได้ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาสั่งประธานาธิบดีได้หรือเปล่า เพราะว่าทรัมป์ไม่ใช่คนซึ่งจะทำตามคำวินิจฉัยศาลอยู่แล้วในกรณีนี้ ถ้าศาลสูงสุดศาลฎีกาสั่ง แล้วเขายังไม่ยอมทำตาม แล้วศาล Court of International Trade สั่งเนี่ยทรัมป์จะยอมทำตามเหรอ ผมคิดว่างานนี้ไม่ง่ายต่อให้ศาลวินิจฉัยว่าทรัมป์ทำผิดนะ คราวนี้ศาลเนี่ยตั้งอยู่ที่นครนิวยอร์กนะฮะข้อมูล background นิดหนึ่งให้ท่านผู้ชม แล้วก็มีอำนาจพิจารณาคดีที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายระหว่างประเทศ เกี่ยวข้องกับเรื่องการเก็บภาษีศุลกากรและภาษีนำเข้า ส่วนใหญ่มันมีไว้ให้บริษัทเอกชนฟ้องร้องร้องเรียน หากถูกละเมิด หรือบางทีเปิดโอกาสให้หน่วยงานรัฐฟ้องร้องบริษัทเอกชนที่ละเมิดกฎหมาย การค้าขายระหว่างประเทศ แล้วก็เปิดโอกาสให้มีการฟ้องร้องระหว่างประเทศด้วยก็คือว่าบางทีบริษัทสหรัฐอเมริกาเสียหาย หรือรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเสียหายก็ฟ้องร้องบริษัทของประเทศอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าฟ้องที่นิวยอร์ก นะฮะประวัติขององค์กรคือจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 1890 จัดตั้งขึ้นในชื่อ Board of General Appraisers เพื่อตัดสินข้อพิพาทด้านภาษีศุลกากร เสร็จแล้วในปี1คศ 1926 เนี่ยปรับโครงสร้างเป็น U.S. Customs Court นะฮะศาลศุลกากร แล้วก็คศ 1980 ได้รับการปฏิรูปและเปลี่ยนชื่ออีกรอบหนึ่งเป็น Court of International Trade ตามกฎหมายที่มีชื่อว่า Custom Court Act 1980 โอเค คือตอนแรกอะถ้าดูกฎหมายเฉยๆเนี่ยกฎหมายซึ่งมีชื่อว่า Custom Court Act 1980 เนี่ยการเปลี่ยนชื่อและการตั้งหน่วยงาน ซึ่งมีชื่อว่าศาลแห่งการค้าขายระหว่างประเทศเนี่ยมันเกิดขึ้นในชื่อเนี้ยในปี 1980 แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าดูชื่อเดิมเนี่ยในสมัยที่เป็นชื่อเดิมนะที่ใช้ชื่อว่าศาลศุลกากรเฉยๆเนี่ย อันนั้นมีมาตั้งแต่ 1926 และหน่วยงานซึ่งทำหน้าที่แทนศาลศุลกากรเนี่ย จริงๆแล้วมีมาตั้งแต่ 1890 หน่วยงานนั้นชื่อว่า Board of General Appraisers นะฮะ พิจารณาคดีเกี่ยวกับกฎหมายการค้าระหว่างประเทศข้อพิพาทด้านภาษีนำเข้าและนโยบายการค้าของสหรัฐ คือถ้าคุณไม่ได้รับความเป็นธรรมจากนโยบายการค้าสหรัฐคุณก็ฟ้องรัฐบาลได้ หรือบางทีถ้าภาครัฐเขามองว่าบริษัทเอกชนไหนละเมิดเขาก็หรือมลรัฐไหนละเมิดเขาก็ฟ้อง โดยที่กระทรวงยุติธรรมสหรัฐเป็นฝ่ายว่าความให้กับรัฐบาลสหรัฐก็ได้ มีไว้ให้รับผิดชอบคดีเกี่ยวข้องกับการทุ่มตลาดและการอุดหนุนนะฮะก็คือสมมติว่าสินค้าจีนเข้ามาในสหรัฐแล้วมาทุ่มตลาด หรือบางทีอาจจะเป็นไปได้ว่ามันมีการเอาเปรียบกันด้วยการที่สหรัฐอเมริกาเอาเปรียบบริษัทจีน ไม่ใช่บริษัทจีนเอาเปรียบบริษัทสหรัฐแต่ว่าเป็นรัฐบาลสหรัฐเอาเปรียบบริษัทจีนก็นำเรื่องร้องเรียนต่อศาลนี้ได้คราวนี้ศาลก็ให้ความเป็นธรรมอย่างที่บอก แต่ว่าความเป็นธรรมจากศาลไม่ได้แปลว่าประธานาธิบดีจะไปปฏิบัติตามในกรณีปัจจุบันไงซึ่งอันนี้เป็นปัญหาในเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย และเป็นกึ่งๆวิกฤตรัฐธรรมนูญซึ่งเกิดขึ้นศาลเนี้ย Court of International Trade เป็นส่วนหนึ่งของระบบศาลระดับสหพันธรัฐนะฮะระดับ Federal ระดับรัฐบาลกลาง แล้วก็ผู้พิพากษาได้รับการแต่งตั้ง แล้วก็อยู่ในตำแหน่งตลอดชีวิต แล้วก็มาได้รับการแต่งตั้งโดยประธานาธิบดีนะฮะก็มันเป็นช่องทางในการที่จะรับมือกับไอ้คดีความต่างๆ ซึ่งเกิดขึ้น แต่ถามว่าศาลที่มีชื่อว่า Court of International Trade เนี่ยจะออกคำวินิจฉัยแล้วบอกว่าประธานาธิบดีไม่มีอำนาจในการเก็บภาษีสินค้านำเข้า งานระดับนั้นเนี่ยยาก และต่อให้ออกเนี่ยผมเชื่อว่าทรัมป์ก็จะอุทธรณ์ไปถึงศาลฎีกาสูงสุด แล้วทรัมป์ก็จะชนะ เพราะภาษีนำเข้าเนี่ยถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายต่างประเทศ ซึ่งถ้าเป็นนโยบายต่างประเทศเนี่ยก็จะถูกมองว่าเป็นเรื่องซึ่งอยู่ในอำนาจในกรอบเขตของฝ่ายบริหาร อยู่ในอำนาจของประธานาธิบดี เพราะฉะนั้นงานนี้ต่อให้วินิจฉัยออกมาระดับนั้นทรัมป์ก็คงจะอุทธรณ์และก็คงจะไม่แพ้คดีที่ศาลฎีกา แต่ยิ่งไปกว่านั้นอีก ผมคิดว่าทรัมป์ไม่ได้สนใจที่จะต้องการทำตามคำสั่งศาล Court of International Trade เขาไม่ได้ให้ราคากระบวนการยุติธรรมอยู่แล้ว แล้วถ้าเขาจะให้ราคากระบวนการยุติธรรม เขาจะให้ราคาเฉพาะระดับศาลสูงสุดศาลฎีกาเท่านั้นเมื่อมีความจำเป็น คือเขาพร้อมลุแก่อำนาจขนาดนั้น เพราะฉะนั้น Court of International Trade ต่อให้ 12 มลรัฐฟ้อง ต่อให้รัฐแคลิฟอร์เนียฟ้อง ผมคิดว่างานนี้ก็คงจะยากนะฮะ